Mann Mann สองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันก็จริง แต่การเขียนและความหมายต่างกันลิบลับเลย Mann คำแรก M เขียนเป็นตัวใหญ่และมี double N 2 ตัว คือมี N 2 ตัวอยู่ข้างหลัง M R double N ถือเป็น substantive nomen หรือคำนามนั่นเองจะต้องมี article หรือเพศอยู่ข้างหน้า เพศของเขาก็คือ masculine der Mann แปลว่าผู้ชายหรือสามี ส่วน man ที่เขียน M เป็นตัวเล็กและมี N ข้างหลังแค่ตัวเดียว จะเป็น Pronomen ถือว่าเป็นสรรพนามนะคะอ่ะจะหมายถึง jede Person คนทุกคนคนทั่วไป ถ้าภาษาอังกฤษก็ you หรือ one ตัวอย่างเช่น Mein Mann darf nicht rauchen สามีฉันห้ามสูบบุหรี่ Hier darf man nicht rauchen ที่นี่ห้ามสูบบุหรี่ man ที่อยู่ในประโยคนี้มันจะหมายถึงว่าห้ามคนทุกคนคนทั่วไป ห้ามทุกคนสูบบุหรี่ที่นี่ อย่าไปจำสับสนกับภาษาอังกฤษนะคะว่า man นะคะ man man ในภาษาอังกฤษคือผู้ชาย ในภาษาเยอรมันเนี่ย MAN Mann เนี่ยมันหมายถึงคนทุกคนคนทั่วไปนั่นเอง